ไฮเราคือจังเกิลบันช์ ถ้ามีปัญหาดึงนี่มันจะส่งสัญญาณและเราจะไปหาภายในพริบตา จังเกิลบันช์ตอนโชว์เดือด อาละบับขอกาวเหนียวๆอีกหน่อยดิ อืม
โอ้พวกนายทำทรงผมใหม่ได้ดีที่สุดฉันเชื่อมือพวกนายนะคืนนี้เป็นคอนเสิร์ตแห่งปีเลยฉันสัญญาว่าจะทำให้น่าตื่นเต้นที่สุดเชื่อเราเฟร็ดนายจะต้อง perfect
ผู้ชมจะต้องขออีกอ่าอ่ะ เพื่อนหมูยูพี่แกดีใจเพื่อนหมูกลับบ้านแล้ว
มิเกลเพื่อนรักฉันดีใจจริงๆมีความสุขที่ได้เจอนายก่อนจะไป
จะไปอีกแล้วเหรอไม่นะเพื่อนหมูอยู่ก่อนมิเกลรู้วิธีร้องแล้วก็เต้นอยากจะอวดเพื่อนหมูด้วยเพื่อนหมูดูนะเต้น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 ลอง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 
มิเกลเพื่อนรักฉันจะสอนนายร้องเพลงนะฉันอยากได้ยินตอนฉันนอนเงียบเงียบเงียบ
โอ้กิลเบิร์ตฉันเข้าใจว่าเพลงมีผลกับนายแต่ว่านายจะต้องหาสไตล์ของตัวเองอย่างวอลซ์ซาลซ่าหรือสโลว์
อ้าว อ้าวว้าวว้าวว้าว เอาล่ะเพื่อนนี่นักร้องประสานเสียงของฉันแมวเหมียวน่ารักดูพวกเขาสิเหมือนฝันเลย
And our dancers will arrive by flight. The show will be a rockin' delight.
Oh, Fred, don't delay. You're our idol all the way.
Yeah, they love me, what can I say?
บันไซ บันไซ <laughs> จูเนียร์กับฉันกำลังฝึกจับแรดฮะเราจะให้เงินพวกนั้นจะได้ไปคงไม่ต้องเห็นพวกนั้นอีกสักพักเกิดอะไรขึ้นเหรอมิเกลมีแข่งแล้วเนี่ยนี่นักร้องแมวเหมียวมากับเพื่อนหมูของมิเกลแม่เหมียวร้องดีกว่ามิเกลมิเกลคงไม่ได้ร้องเพลงกับเพื่อนหมูแล้วอ่ะ
อย่าอารมณ์เสียเลยเพื่อนจ๋าพรสวรรค์นายมาแต่ว่าอ่อนซ้อมสาวๆที่ล้อมฉันก็ฝึกมาไม่ช้าเราจะร้องเพลงกัน
คืนนี้เราจะจัดการเจ้าขี้อวดนั่นซะแล้วก็ยึดคอนเสิร์ตแล้วก็การเลี้ยงด้วยไม่ต้องหลบอยู่ในเงาต่อไปเดี๋ยวอย่างเราจะเป็นดาวในคืนนี้
สนุกกับการซ้อมนะ
ดูแลทรงผมด้วยถ้านายอยู่ในความร้อนมันจะละลายนิดหน่อย
bye เฟร็ด bye สาวๆเจอที่คอนเสิร์ตนะ เฮ้ยดูท่าทางจูเนียร์มีบางอย่างจะบอกเรามีอะไรเหรอลูกชาย เฟร็ด เอ่อแม่เหมียวน่ารัก เฟสกินอาหารไม่ดี
เฟสเจ็บคองั้นเหรอ
เฟรดต้องตัดทอนซิลออก ฉันคิดว่าจูเนียร์จะบอกเราว่าแม่สาวสวยพวกนั้น กำลังหมายเอาชีวิตเฟรด
ถ้าเป็นจริงแล้วก็ลูกคงต้องเรียนทักษะการใบ้คำหน่อยแล้วจูเนียร์
แย่ที่สุดเลย พวกขนฟูนั่นคงจะอิจฉาเฟรดฉันรู้ว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างเวลาพูดกับหลบหน้าแบบนั้น โอ้ยคุณคือไอดอลเฟรด blah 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 แล้วเจ๋งมากแหลงโถ่เอ้ยแมวตามต่อ
เฮ้ยแม่เหมียวจะทำลายเพื่อนหมู รอก่อนมิเกล เขาคงรีบมาก
ยิ่งกว่านั้นนะเข้าไปผิดทางด้วยคอนเสิร์ตอยู่ทางน้ำพุร้อนทางนั้น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราต้องไปดูสักหน่อยแล้วแล้วค่อยไปช่วยเฟรดมิเกลค่อยตามมาทีหลังจังเกิลบันช์ มาช่วยแล้ว
มาช่วยแล้ว
โชคดี
โชคดี ฮึบฮึบฮึบ เปิด เออ อืม คือ มิเกลนายมาทำอะไรตรงนี้ล่ะจังเกิลบันช์ใช่ไหมเออใช่มิเกลพวกเราเองนายก็รู้นี่เพื่อนหมูของมิเกลไปร้องเพลงกับพวกแมวเหมียวแต่พวกแมวเหมียวจะทำร้ายเพื่อนหมู นักรบเสือช่วยมิเกลชุบแมวปีศาจและช่วยเพื่อนหมูได้ไหมได้มิเกลเราจะสอนให้พวกนั้นเลิกยุ่งกับเพื่อนของเราทุบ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 
I'm boom. I'm yeah. I rock.
พักก่อนสาวๆทำได้ดีมากแดนเซอร์คงจะมาสาย
อย่าห่วงที่เขายังไม่มาก่อนอาทิตย์ลาเข้ามาแน่ จริงจ้าอย่าห่วงไปอาบน้ำพักผ่อนให้สบายคุณจะได้เดินใจเอาตัวไปไว้ในตู้ซาวน่า
สาวๆจึงน่ารักที่รู้จักห่วงฉันแต่เรามีงานต้องทำกันนะ
เราพร้อมอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วนะ
ไอ้น้ำคงจะไม่ดีกับเสียงฉันนะ
ไม่ต้องห่วงเฟรดคุณไม่มีทางเลือก
ในนี้มันร้อน
เรียบร้อยงานเป็นไปด้วยดีเฟรดจะมีแค่ความทรงจำเราไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องเขาอีกแล้วเห็นไหมแล้วมิวสาวอย่างเราก็ได้แสดงทัวร์กันรวมร้องเพลงสนานกับแฟนๆมิวอย่างเราต้องได้ในงาน
วันนี้แมวเหมียวเรามาหาเฟสน่ะนะ
มีแต่แดนเซอร์เท่านั้นที่จะเข้าไปก่อนการแสดงได้ที่จริงเราไม่ต้องขออนุญาตก็ได้นะเธอดูหน้าตาของเธอก่อนและเพื่อนๆของเธอด้วยกลับไปซะรอให้การแสดงเริ่มแล้วค่อยมาถ้าก้าวเข้ามาพวกเธอจะกลายเป็นมันฝรั่งต้มไปซะโอ้ <laughs> หน้าตาเหรอพวกเราเอาล่ะฉันมีความคิดดีๆแล้ว
โอ้ อ่า
เฮ้ย
เอ้ย
อืม อืม ฮ่าฮ่า
เฮ้สาวอยู่หรือไม่ฉันพักสบายที่นี่นานในนี้มันร้อนเกินทนทานทรงผมของฉันมันจะพังก่อนโชว์
Boom, boom, boom. Oh, yeah. Yeah, yeah, yeah. I rock.
เยี่ยมดีกว่าที่ฉันคิดเอาไว้นะเจ้าหมูนั่นคงจะสุกไปแล้วเฟรดที่น่าสงสารเพลงโปรดของเขาด้วยนะฉันเชื่อว่าเราคงทำให้ฮิตได้ <laughs> ทำไมแดนเซอร์ถึงมาสายนักหวังว่าพวกนั้นคงทำตามฉันนะ
เฮ้ยสาวๆแดนเซอร์ของเฟสใช่ไหม เสียใจด้วยนะที่ทำให้ผิดหวัง แต่คอนเสิร์ตยกเลิกไปแล้ว
อ้าวไม่นะ
โอ้ใช่ ตอนนี้เฟส เออไปทัวร์ที่ขั้วโลกใต้ ถ้าเขากลับมาจะโทรไป
คุณโลกใต้เหรอโอ๊ยแย่จังเลยเนาะเอาไว้รอคอนเสิร์ตหน้าก็แล้วกันนะพวกเรา
ได้ผลตามแผนตูบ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  อย่าลืมมิเกลจากนี้ไป
เราแค่แดนเซอร์
โอ้ใช่เต้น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 
วันนี้สาวๆเราคือแดนเซอร์ของเฟสนะ ขอโทษนะจ๊ะที่มาสายไปหน่อย
อืม
อยากเชื่อเลยอ่ะพวกเธอเจ๋งมากนะไม่เหมือนพวกแก่ๆที่มาก่อนหน้านี้อ่ะ <laughs> ต้องซ้อมกับพวกเราอีกหน่อยจะได้แน่ใจไงล่ะใช่เธอคงคิดไม่ออกหรอกว่าแฟนของเฟรดจะเป็นยังไงถ้าเห็นพวกเขา โอ้ ว้าวว้าวพวกคุณเยี่ยมจริงๆแฟนๆต้องยกนิ้วให้แน่นอนเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เราไม่ใช่นิ้วเราเต้น มิเกลเป็นแดนเซอร์แบบว่ามิเกลไม่ได้มาช่วยเพื่อนหมูจากพวกแมวไม่ดีนะ เออ เออขอโทษคุณมอริสเออคุณนายมอริส บันไซ เอออืมอืม อ่ะเออเออ
ฉันหายใจไม่ออกฉันร้อนและเหงื่อออกอีกไม่นานฉันก็จะสุกเหมือนเยติ การแสดงใกล้เริ่มแล้วแต่ว่าฉันยังคงอยู่ในนี้
ผู้บุกรุก อ้าว ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไปตามที่วางไว้ใช้กรงเล็บทำให้จบๆไปซะ
ยูฮูสาวๆทางนี้
นี่ อืม
อ๋อ โอ้ไม่รู้สิพวกเธอดูกลัวๆนะเนี่ย
<laughs>
อ้าว บ๊ายบาย โอ้ เธอไม่มีทางจัดการฉันได้ง่ายๆหรอกนะ
ข้างหลังเจ้าเหมียว
ฮะ โอ้
หมายถึงทางนี้
ฮะ
บันไซ
เธอต้องเข้าใจก่อนนะเธอมีพรสวรรค์แต่ยังไม่ได้พอสำหรับตัดสินออกไป
เฮ้ย
นักร้องประสานเสียงที่รักมันผ่อนคลายมากก็จริงแต่ว่าครั้งหน้าขอไม่นานไม่อย่างนั้นฉันอาจจะกลายเป็นซูเฟล่ เอ๊ะเพื่อนทำไมนายอยู่ที่นี่ แมวเหมียวต้องอยู่ตรงนี้สิ
โอ้เฟรดที่น่าสงสารเขาต้องเสียใจแน่ถ้ารู้ว่าพวกนั้นหักหลังเขา
เฟรดคือว่าแมวของนายเขาไม่ต้องการเออ
เขาไม่ได้เก่งเหมือนนายนะก็ตื่นเวทีแล้วก็เลยต้องไปซ้อมเพิ่มเติมและต้องหาดูด้วยนะว่าอยู่กับใครอะฮะ
แบทริเซียเธอพูดถูกแต่การปลอมตัวดูแปลกๆ
จังเกิลบัสฉลองกับเพื่อนหมูจังเกิลบัสมาแทนแมวไม่ดี
ฉันอยากจะบอกเพื่อนๆทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้แล้วแดนเซอร์ยังไม่มาอีกเลย
ไม่ต้องห่วงแพทริเซียไปเรียกเขามาบอกสาวๆพวกนั้นว่าเฟรดกลับมาจากขั้วโลกใต้แล้วนะ
I'm not death metal destroy you, hey, hey. I'm not bebop swinging ski bop jazzy. I'm not funky pop soul or R and B. I'm boom. Boom, boom, boom. I'm yeah. Yeah, yeah, yeah. I rock. I'm not rap, hip hop, D J M C, yo, or samba salsa from Rio de Janeiro. I'm not classical, molto pizzicato. I'm boom. Boom, boom, boom. I'm yeah. Yeah, yeah, yeah. I rock.